ปางมหาวิเนศกรม พระสิทธัตถราชกุมารได้ทรงครองราชสมบัติตราบเท่าพระชนมายุ ยี่สิบเก้า พรรษา ขันวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะ ได้เสด็จทอดพระเนตรเห็นบรรพชิตในขณะที่กำลังเสด็จประพาสอุทยาน ทรงพอพระทัยในเพศบรรพชา เมื่อเสด็จกลับยังปราสาท ทรงบรรทมบนแท่นครู่หนึ่งก็ตื่นบรรทมเมื่อเวลาเที่ยงคืน จึงเสด็จทรงอัศวราช ชื่อกันทก มีสีขาวเหมือนสีสัง โปรดให้มหาดเล็ก ชื่อฉันนะ ตามเสด็จออกมหาภิเนษกรมณ์ ขณะเสด็จถึงพระทวารใหญ่ มารได้ทูลถามพระมหาสัตว์ว่า ข้าแต่มหาวีระ อย่าเสด็จเลย อีกเจ็ดวัน ทิพจักรรัตนะก็จะปรากฏแก่พระองค์แล้ว พระมหาสัตว์ตรัสตอบว่า มาร ข้ารู้แล้วว่าจักรรัตนะจะเกิดขึ้น แต่ข้าไม่ต้องการราชสมบัติ หลีกไปเถิดมาร ข้าจะเป็นพระพุทธ เป็นผู้นำพิเศษ บรรลือไปทั่วทั้งหมื่นโลก แล้วมารก็หายไป พระพุทธรูปปางมหาภิเนษกรมณ์ ทำเป็นรูปพระโพธิสัตว์ ทรงเครื่องต้นประทับบนหลังอัศวราช ชื่อกันทก สีขาวเหมือนสีสัง มีนายฉันนะมหาดเล็ก ตามเสด็จอยู่ท้ายม้า ถ้าเป็นรูปเขียน ฉันนะจะเกาะหางม้า